สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับซึ่งเป็นในส่วนของขั้นตอนในการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ในการผูกเจ้าตัว G Wallet นะครับเพื่อรับเงินท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวน 600 บาทต่อคืนนะครับทีนี้ขั้นตอนและวิธีการและรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับสิ่งแรกที่คุณต้องมีก่อนนะครับก็คือคุณต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะครับซึ่งมีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งเวอร์ชั่นปัจจุบันล่าสุดเนี่ยจะรองรับที่ Android เนี่ยเวอร์ชัน5 ขึ้นไปนะครับในส่วนของ iOS เนี่ยก็ต้องเป็นเวอร์ชัน9 ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อทำการติดตั้งแอปพลิเคชันหรือนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้ว search คำว่าเป๋าตังได้เลยนะครับก็จะเจอแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับลงไปในเครื่องเมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะครับอันนี้เนี่ยลงทะเบียนเฉพาะแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับเมื่อเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับระบบเนี่ยจะให้คุณใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับตรงนี้นะครับซึ่งหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะครับแนะนำให้เป็นเครื่องที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับเพราะว่าจะต้องรับ SMS นะครับในส่วนของ One Time Password เพื่อจะมากรอกในระบบนะครับเมื่อคุณกรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับโดยรหัสนะครับจะถูกส่งไปที่เบอร์ที่คุณลงเอาไว้นะครับจะเป็นรหัสตัวเลขทั้งหมด6หลักนะครับให้ท่านกรอกเข้าไปตรงนี้นะครับหลังจากกรอกเข้าไปนะครับก็เป็นการกดยืนยัน OTP นะครับเมื่อทำการยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยระบบเนี่ยจะขึ้นเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้อ่านสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับเพื่อยอมรับข้อตกลงนะครับแล้วก็กดปุ่มตกลงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับระบบจะให้คุณตั้งพินนะครับพินก็คือรหัสในการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้นะครับซึ่งในกรณีที่เบอร์มือถือที่คุณระบุนะครับเป็นเบอร์ที่เคยถูกลงทะเบียนในแอปเป๋าตังแล้วนะครับมันจะให้เป็นการใส่รหัสพินนะครับที่คุณเคยกำหนดไว้ในแอปเป๋าตังตัวเดิมที่คุณเคยลงไว้ในเครื่องนะครับแต่ในกรณีที่คุณเนี่ยยังไม่เคยมีแอปเป๋าตังอยู่ในเครื่องเลยเป็นการเปิดใช้งานครั้งแรกสำหรับเจ้าตัวเบอร์มือถือเบอร์นี้นะครับระบบเนี่ยจะให้คุณใส่กำหนดพินเป็นรหัสในการใช้งานเจ้าตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งจะเป็น พินตัวเลขที่ให้คุณกำหนดทั้งหมด 6 หลักนะครับ โดยจะเป็นการตั้งค่าพินเนี่ย2ครั้งนะครับ การกดรหัส 2 ครั้งนี้เป็นการกดรหัสที่เหมือนกันนะครับ เพื่อยืนยันว่าคุณเนี่ยจะสามารถจำพินที่คุณตั้งค่าเอาไว้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ พินตัวนี้เป็นพินในการใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ในกรณีที่เครื่องของคุณนะครับมีระบบ Finger Scan นะครับหรือว่าระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ หลังจากตั้งค่าพินแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะถามว่าคุณจะเปิดการใช้งานเข้าแอปพลิเคชัน โดยผ่านการสแกนลายนิ้วมือหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็คือคุณสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่ไม่ต้องกำหนด โดยที่ไม่ต้องใส่ค่าพินตัวนี้นะครับ แต่ใช้การสแกนลายนิ้วมือที่เครื่องของคุณได้ลงทะเบียนไว้ในเครื่องของคุณนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เมื่อทำการกดรหัสพินเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นการผูกบัญชีเพื่อใช้งานนะครับ หรือเปิดบัญชี Wallet ได้จากหน้านี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ไปในส่วนของการลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะครับ แต่ว่าเราจะต้องผูกเจ้าตัว G Wallet เข้ากับแอปเป๋าตังนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคุณต้องเปิดกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ บนแอปเป๋าตังนั่นเองที่ชื่อว่า G Wallet นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้คุณนะครับกดไปที่เจ้าตัว G Wallet ตรงนี้นะครับ G Wallet ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่คุณเนี่ยเคยผูก G Wallet เอาไว้แล้ว อย่างเช่นคุณเคยผูกในกรณีของโครงการชิมช็อปใช้ที่ผ่านมานะครับ ระบบนะครับก็จะบอกว่าให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าใช้งาน G Wallet ตรงนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่า G Wallet ตรงนี้เนี่ยของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเป็น G Wallet ตัวใหม่ที่เป็นคนละตัวกับชิมช็อปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้เข้าใช้งาน G Wallet ตรงนี้นะครับ เราก็กดไปที่เข้าใช้งาน G Wallet นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นข้อตกลงและเงื่อนไขที่เกี่ยวกับโครงการเราไปเที่ยวกันตรงนี้นะครับ ก็ให้กดยินยอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบเนี่ยจะส่ง SMS ไปหาเบอร์โทรของคุณอีก1ครั้งนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการผูกตัว G Wallet นะครับ เข้ากับเจ้าตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยกรอกเป็นตัวเลขทั้งหมด 6 หลักตามที่คุณได้มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเนี่ยก็จะผูก G Wallet เข้ากับเจ้าตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังของคุณเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะทำการโอนเงินเพิ่มบัตรเครดิตหรือว่าเติมเงินหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่คุณจะเพิ่มเงินเข้าไปเนี่ยระบบจะถามก่อนว่าคุณเนี่ยได้ลงทะเบียนในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้เนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นการผูกเจ้าตัว G Wallet กับตัวแอปกระเป๋าตังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เคยผูกเอาไว้แล้วนะครับ แต่สำหรับในกรณีที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ มันจะเข้าในส่วนของการผูกกระเป๋าตัง G Wallet เช่นเดียวกันนะครับ ให้คุณกดไปที่ G Wallet เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะขึ้นหน้าต่างเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ให้เรากดไปที่เข้าใช้งาน G Wallet นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเงื่อนไขข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ในการใช้ผูกใช้งานเจ้าตัว G Wallet ตรงนี้นะครับ ก็ลองอ่านสักเล็กน้อยนะครับ หลังนั้นเนี่ยก็กดปุ่มยินยอมนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีการยืนยันตัวตนนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยทำการยืนยันตัวตน เพื่อทำการผูกเจ้าตัวกระเป๋าตัง G Wallet ตรงนี้กับแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ มีอยู่ 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันทีละวิธีนะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้เนี่ยเป็นแบ่งเป็นวิธี A กับวิธี B นะครับ วิธี A คือในกรณีที่คุณนะครับเป็นลูกค้าของทางกรุงไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณเนี่ยใช้งานแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ากรุงไทย Next นะครับ หรือแอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของทางกรุงไทยนะครับ ที่ชื่อกรุงไทย Next นะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกวิธีการยืนยันตัวตนผ่านทางกรุงไทย Next ได้นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ระบบนะครับจะเข้าสู่เจ้าตัวกรุงไทย Next นะครับของบนเครื่องของท่านนะครับ ให้ท่านใส่รหัสพินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นของทางกรุงไทย Next นะครับ แล้วทำการกดยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อเปิดใช้งาน G Wallet นะครับ มันจะเป็นการดึงข้อมูลนะครับ เป็นการเช็คข้อมูลนะครับของ บนแอปพลิเคชันของทางกรุงไทยที่คุณมีไว้นะครับ เพื่อยืนยันว่าโอเค คุณมีตัวตนจริงๆนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำธุรกรรมทางออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีกรุงไทย Next อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะใช้กรุงไทย Next ในการยืนยันตัวตนได้นั่นเองนะครับ ก็เช่นกันนะครับ เมื่อทำการยืนยันเสร็จนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณใส่เป็นรหัส OTP นะครับ ที่คุณจะได้รับมาจากตัว SMS ที่คุณใส่ลงไปในแอปเป๋าตังนั่นแหละนะครับ ตรงนี้เมื่อคุณใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการผูกเจ้าตัวแอป G Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเอาแอป G Wallet ตัวนี้นะครับ เติมเงินเข้าไปแล้วทำการจ่ายเงินให้ทางโรงแรมเพื่อเป็นการจองได้นะครับ นั่นเองนะ ตรงนี้ คือยังไงเนี่ยการที่คุณลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อให้ทางรัฐเนี่ยช่วยในส่วนของค่าห้องเนี่ย 40% นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยผมแนะนำให้คุณเนี่ยผูกบัญชีเอาไว้ก่อนนะครับ ผ่านไปนะครับวิธีแรกสำหรับการยืนยันตัวตนผ่านทางกรุงไทย Next นะครับ ส่วนในกรณีที่คุณนะครับไม่มีบัญชีของทางกรุงไทยนะครับ หรือไม่เคยใช้ตัวกรุงไทย Next เลยนะครับ สามารถจะเลือกวิธียืนยันตัวตนได้โดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตรงนี้ สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะครับในขั้นตอนนี้ก็คือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กับหน้าตาของคุณนั่นเองนะครับนะครับ ก็กดไปที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เจ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะขอให้คุณเนี่ยถ่ายรูปด้านหน้าของบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยเอาบัตรประชาชนนะครับ วางไว้บนโต๊ะนะครับ วางนิ่งๆนะครับ แล้วก็เอามือถือนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะเปิดกล้องให้นะครับ จะเปิดกล้องให้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคุณก็เอามือถือของคุณที่เขาเปิดกล้องเอาไว้แล้วนะครับ ทำการส่องไปที่ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ให้อยู่ในกรอบที่เขากำหนดนะครับ ตามรูปเขาจะมีกรอบ guideline มาให้นะครับ ก็คือให้รูปวงกลมตาคุดอยู่ตรงนี้ ให้ในส่วนของหน้าต่างของเจ้าตัวID เจ้าตัวของรูปเนี่ยอยู่ในกรอบนี้นะครับ เมื่อคุณกดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เมื่อกดถ่ายนะครับ ระบบนะครับจะขึ้นเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของคุณให้อัตโนมัตินะครับ จากการอ่านข้อมูลจากของทางกล้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณใส่ชื่อและนามสกุลด้วยตัวท่านเองนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ใส่เนี่ยตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เช็คอักขระแล้วก็อักษรให้ดีๆนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะให้คุณยืนยัน OTP อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือจะส่ง SMS มาเหมือนเดิมนะครับ คุณก็กรอกตัวเลข 6 หลักลงไปนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะเข้าสู่ขบวนการสแกนใบหน้านะครับตรงนี้นะครับ ระบบเนี่ยจะเปิดกล้องหน้าของคุณขึ้นมานะครับ ก็ให้คุณเนี่ยเอาหน้าเนี่ยอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอก คำอธิบายเอาไว้นะครับ บอกว่าให้ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆ หรือว่าให้เอียงซ้ายเอียงขวาก้มหน้าลง หรือนะครับ หรือบอกว่าให้คุณเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับ ก็เมื่อคุณเนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับ ตัวกรอบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ระบบก็จะบอกให้คุณอยู่นิ่ง คุณก็อยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำการเช็คนะครับ จะเป็นทำการถ่ายรูปหน้าของคุณเอาไว้นะครับ แล้วก็ เป็นการยืนยันเพื่อผูก G Wallet ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยสแกนใบหน้าเข้าไปนะครับ อาจใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบณตอนนั้นเนี่ย มีความ พร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไงเนี่ยณตอนนี้นะครับ คุณยังมีเวลานะครับ แนะนำว่าให้ผูก G Wallet เอาไว้ก่อนนะครับ ในกรณีที่คุณเนี่ยไปจองวันที่ 18 ที่จะถึงนะครับ เพราะวันที่ 18 กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันแรกที่คุณสามารถจองได้นะครับ ยังไงตอนนี้นะให้คุณนะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวแอปเป๋าตังเอาไว้ก่อน แล้วก็ผูกเจ้าตัว G Wallet ตรงนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะทำได้ก่อนเลยนะครับ อย่าไปทำวันเดียววันที่ 18 นะครับ เพราะวันนั้นเนี่ยผมก็จะว่าระบบเนี่ยน่าจะค่อนข้างยุ่งมากนะครับผมตรงนี้ โอเค ยังไงก็ จบขั้นตอนนะครับสำหรับการผูกบัญชี G Wallet ตรงนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่จำรหัสพินเดิมไม่ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้รีบไปติดต่อธนาคารนะครับ เพราะว่าตอนที่ลองล่าสุดนะครับ ที่บอกว่าจำพินไม่ได้เนี่ยระบบเนี่ยให้คุณเนี่ยต้องไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ ตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ